ครับผู้ชายคนนี้ครับผม
มามามาได้มาได้มาได้ของแกมาได้
โอ้โห ต่อหน้าต่อตาเดินแหลมครับ ต่อหน้าต่อตาเดินแหลมอีกแล้วครับ
ใส่เงี้ยใส่อย่างนี้
ยังวะมาได้
สวยสวย สวัสดีครับ เดอะบอลครับโอ้โห เปิดฉากมา
โอ้ได้ทำแล้ว
เปิดฉากมา นับบ่นี่ตัวนี้
น้ำหายไปเลยต่อหายไปเลย
โอ้ต่อให้หนึ่งดิ ต่อให้เดอะบอลตัวหนึ่งครับ
โอ้ทั้งไหนเขาลงไปข้างล่างบ่หรือ
ทีมงาน ลงไปทางล่างผุนเหลือผุนไปเงา นี่ขึ้นไปบ้านยางนี่บ่มีป่าหรอกทางนี่แม่นบ่
นี่นี่อยู่ตะวันตกยาก นี่เดี๋ยวไอ้นั่นตกบ้านผม
ตะกี้เขาก็มาตกแถวนี้แหละ
เฮ้ยบอลปลาตัวใหญ่อยู่ไหน
ปลาไหล คล้องนี่แหละกับคล้องนี่แหละ หวานกัดไล่มาบ่กัด มันตีที่หลี
ง่ายสิ
คือได้บอกแค่แล้วบ่กัดมากับยางอ่ะ
เอากระดีตกไปนี่ มาหัวกับใจเลยแล้ว
ปลาบอกไหนว่า คือชุดของไหนว่าแล้ว
ตกไปดิบอลแสดงว่าท่านได้ตกด้วยนี่นั่นปลากัดอยู่ ไม่หยัง
อุ้ยไปดูด้วย ไปดูด้วย
ปลาดุกดอนอะไร ผู้ชายคนนี้ครับผม โอ้โห ต่อหน้าต่อตาเดินแหลมครับ ต่อหน้าต่อตาเดินแหลมอีกแล้วครับ
ใส่เงี้ยใส่อย่างนี้
ยังวะบ่ได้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 เลย
สวยสวย สวยสวย
ยังวะ
ปลาตัว
ฮะ
เริ่มมันจะเริ่มต้น
ตกปลาจะซื้อจักเลยกันเลยตัว
หากินไงพูดว่าอะไร
ว่าหันมากัดแล้วทีนึงอ่ะ วะใส่ตับเลยวะแสดงว่าปลาหลายได้บอล
ผู้สามรอบแล้วเด็กอ่ะ นั่นนั่นนั่นนี่ละนี่ละเห็นแล้วอายะ
หลังเด้อท่านเนี่ยหลังเด้อ
แจ็คมือเหรอลั่นเลยเหรอ
ไม่หยังอีก
ลองมือสิ อย่างเงี้ยลงน้ำเลยเนาะเฮ้ย
เอาเอาเปิดโอกาสให้เอา ปลามันก็มาทอดอยู่น้ำน้ำไหลที่หลาหมอง
อุ้ยมีมันคือเขาพุ่มแมงสัน
หมองทั่วไปมันก็ตกมันก็ไม่ค่อยกินดอก ใส่ตับเลยเหรอมัน โอ้ยเดือดแหลม งุ้มเอาอยู่บวกได้นี่ ฮะงุ้มเอาอยู่บวกได้
งมยังไง งาเกี่ยวบ่มาเนาะ
ขัดพ่อถือ ขัดพ่อถือครับ ขัดสู้ใหม่เลย ไอ้ยะ นั่น โอ้โหกัดว่าถืออีกแล้ว โดนครับผมโดนก็ดีครับ โดนก็ดี ใสสวย ใสสวยครับแต้มที่สอง ฝ่าขึ้นกันนี่ครับผม โอ้โหกว่าจะได้ครับแต้มที่สอง กินก็ดีครับ เรียกตายหรอวะ มาก่อนทีมงานครับทีมงานตกอยู่ทางล่าง ผมมาสิกลับก่อน แต่แหลมก็ได้สอง มีธุระครับวันนี้ต้องกลับก่อน บ่ายโมง เดี๋ยวกลับก่อนบ่ายโมงครับเดี๋ยวตกอีกจักหน่อยกัน เก็บเข่าพุ่มหนาม โอ้ย ดึงได้งาไผ่มา งาไผ่มาเลยพี่น้อง เอาออกจากหันพอดีแหละ มาทั้งลำเลยครับ กระดีก็เอา ปลาไผ่ มาทั้งยวงเลย โอ้ กำลังตกดีๆไหมปลาตื้นหมดละ โอนอีกครับผมงาไผ่เอาออก ดึกไปโดนเลยครับผม เมื่อกี้ติดงาไผ่ ตัวไม่ใหญ่ปานไหน เอางาไผ่ออกโดนเลย แต้มที่สามครับ กินก็ดีครับผม กินก็ดีเล็ก สวยๆเลย เอางาไผ่ออกว่าหันเลย โอ้บ่คิดว่าจะกินเดือดลงไปกินเลยครับ คุ้มค่าอยู่ ลากงาไผ่มาว่าหัน ปลามันอยู่ใต้งาไผ่วะ นี่บ่ บ่กัดแล้ว สงสัยหมด เอางาไผ่ออกได้เลย มันจะใส่บักแหลมอ่ะ สะพานเนี่ยย้อน แล้วก็น้อย กินกระดี่สองตัว แมน ไปกลับกัน สามแต้ม ตัวงามอยู่เด้กินกระดี่อะ บักแหลมได้สองเอาไว้เนาะ บักแหลมสอง นะครับสามแต้มพอแล้วคลิปนี้ บ่ไหล มีจุละไปต่อ อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าพุ่นนะ พี่ตกกระดีฟังพี่ก็กัดกัดกัดข่อยสามสี่ตัวก็ได้สอง แมน ข่อยก็ได้กระดีด้วย ได้กระดีสองตัวเลย แมนกัดสามสี่ตัวพุ่นนะ เมื่อกี้เห็นมีงาไผ่ก็ลากงาไผ่ออกมาหน่อย อืม โอ้ได้แหลมอันนี้ได้สามครับสามเหมือนกันครับ ใช้ปลาแหลม โอ้แต่มันกูบเอาเด้อเสือซ้ำนี่ เอาไม่อย่าง โอ้ เอาถือว่าเสมอกันแล้วกันถือว่าให้เสมอกันแล้วกันครับสำหรับมื้อนี้ครับ ขนาดตกจนคำเลยนี่ ยังไม่ได้เพิ่มอีกอยู่ติ ไอ้มากได้ว่าปะนี่